พามาคาเฟ่เปิดใหม่ กาแฟสายมูห้ามพลาด ที่ร้าน Khru Spirit Specialty Coffee เข้ามาก็เจอของแฮนด์เมดก่อนเลย ให้เราได้เลือกชมชิลๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหลายแบบ กางเกงกระเป๋าถือ ใบใหญ่ใบเล็ก ก็ล้วนแต่เป็นของแฮนด์เมดที่ทางร้านจัดสรรมาอย่างดี มาถึงมุมกาแฟกันบ้างครับ ที่สายมูไม่พลาดที่จะมา ด้วยเมนูโอมมหาเสน่ห์นมัสกะ เป็นเมนูลาเต้ร้อน และใส่น้ำมนต์ที่ผ่านการทำพิธีของพระองค์แม่พระตรีมูรติลงไปด้วย ยังมีน้ำชากุหลาบร้อนๆทำใหม่ๆ จะจิบธรรมดาก็รับรู้ถึงความหอมก่อนก็ได้ และถ้ากินกับเค้กของทางร้านไปด้วยเข้ากันอย่างลงตัวสุดๆ ใครอยากกินโซดาซาบซ่า แนะนำลิ้นจี่โรสอิตาเลียนโซดา เนื้อลิ้นจี่เห็นๆโรยด้วยดอกกุหลาบหอมฟินมาก มาทั้งทีก็อยากให้มาร้านดีๆ ที่ร้าน Khru Spirit Specialty Coffee ครับ